Hmm.
รอแป๊บหนึ่งนะ ใช่แล้วหนูอยากกินไอศครีม เอาง่ายมากเลย ต้องใช้ชามใส่น้ำแข็ง และชามเปล่ามาวางทับ น้ำตาล ครีม และแน่นอนสีผสมอาหาร และเราผสมทุกอย่างให้เข้ากันด้วยเครื่องผสม ออกมาดูดีมากเลย นี่แหละที่เราต้องการ ตอนนี้ก็แม่พิมพ์ และก็เทไอศครีมในถุงอาหาร และบีบลงไปในแม่พิมพ์เลย น่าสนใจ น่าสนใจ แต่ย่ามีสูตรของตัวเองนะ สตรอเบอรี่สดจังเลย ตอนนี้ฉันจะหั่นมันเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ในชาม แล้วก็เทครีมลงไป จากนั้นเราต้องผสมทุกอย่างด้วยตะกร้อมือ เออ มือย่าเป็นอะไรไปเนี่ย เออ ฉันก็มีสูตรตัวเองเหมือนกัน ฉันจะตัดส่วนบนของแตงโมออก จากนั้นฉันจะปั่นเนื้อมันด้วยเครื่องปั่นนี่เลย ไปกันเลย โอ้ใช่ น้ำผลไม้เยอะมาก นี่แหละที่ฉันต้องการ ตอนนี้ฉันจะเทน้ำผลไม้ลงไปในแก้ว แล้วก็อย่าลืมใส่ไม้ไอติมด้วยนะ พร้อมแล้ว โอ้คุณย่าผมก็เสร็จเหมือนกัน ไปแช่ในตู้เย็นกันเถอะ เร็วเข้าเบนเปิดประตูสิ นั่นแหละเอาของเธอมาด้วยนะ เออ ใช่ มือหมักสมัครเล่นนะ แล้วเค้กไอศครีมของฉันก็แข็งแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาตกแต่ง ใส่ชามที่เต็มไปด้วยลูกกวาด แล้วก็วัฟเฟิลโคนลงไปด้วย สวยงาม ว้าว ไม่เลวเลยนะ ย่าก็จะตกแต่งของย่าด้วยสตรอเบอรี่ฝานนะ เยี่ยมมาก เพจอยากลองแล้วล่ะ ว้าว น่ากินทุกอันเลย ว้าว เค้กนี้มันไอศครีมของฉันเลย ฉันก็จะเริ่มด้วยอันนี้ละกัน ดูเหมือนว่าฉันต้องตักมันสินะ อืม น่ากินจังเลย โอ้มีลูกกวาดด้วย ฉันจะใส่มันลงไปด้วยละกัน อืม น่ากิน เหมือนไอศครีมของฉันเลย เอาล่ะ ตอนนี้ก็ลองไอศครีมของเบน ว้าว แตงโมนี่ อืม ดีจัง เอาแต่กัดยังไงก็ไม่เข้าอะโอเค งั้นก็ช่างมันละกัน คุณย่าถึงตาคุณย่าแล้ว อืม สตรอเบอรี่สดๆเหรอ ไอศครีมรสสตรอเบอรี่ ว้าว มันอร่อยสุดๆไปเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้ แล้วก็มากกว่านี้ ฉันชอบมันที่สุดเลย คุณย่าคะ คุณย่าชนะแล้ว โอ้เย่ย่าทำได้ดีมาก และตอนนี้ฉันอยากกินคุกกี้ นั่นแหละ หวังว่าทุกคนจะทำได้นะ เออ แล้วคุกกี้ต้องทำยังไงอะ ฮะง่ายนิดเดียว เดี๋ยวเธอจะได้เห็น ไม่มีอะไรเทียบได้กับคุกกี้ของย่าแล้วล่ะ ย่าตอกไข่สองฟองในชาม ใส่แป้ง นม และตอนนี้ก็ผสมทุกอย่างด้วยการตี แล้วก็แน่นอนเนยชิ้นเล็กๆด้วยล่ะ แล้วก็แบบนี้เลย น่ากินมากๆ โมใช่เลยเป็นแป้งโดที่อร่อยที่สุดในโลกแน่นอน มันจะออกมาเป็นคุกกี้ที่สวยงาม แล้วก็ปั่นมันด้วยมือของย่าทำเป็นชิ้นแบนๆยืดๆออกแบบนี้ ดีมากเลย ขยำไปเรื่อยๆนะ จากนี้ก็เอามาทำแบนๆ ตกแต่งด้วยช้อนแบบนี้เลย และตอนนี้ย่าจะเอาเพรสเซ่มาทำหู ลูกกวาดสำหรับจมูก และย่าจะทำตาจากช็อกโกแลตละ มันคือหนูน้อยน่ารัก อืม ช็อกโกแลตน่าอร่อยจังเลย คุณย่าวิธีทำของคุณย่ามันโบราณคร่ำครึมาก ฉันเป็นมิกเซอร์ของมืออาชีพนะ มันจะทำให้แป้งของฉันสมบูรณ์แบบในไม่กี่วิ เออ แล้วฉันจะทำยังไงดี โอ้ เนยถั่ว ลองสักหน่อย เย้ยมันดีมากเลย ตักเอามาวางบนจานและตกแต่งด้วยลูกกวาด เรียบร้อย ชอบไหมคุณย่า โอ้เบน เธอนี่เกินเยียวยาแล้วนะ ถึงเวลาเขาย่าต้องอบคุกกี้แล้ว ย่าจะเปิดเตา แล้วก็ใส่คุกกี้ลงไป จากนั้นก็ตั้งเวลาแล้วก็รอละ เราต้องทำคุกกี้เพิ่ม โอ้ไม่นะ นายไม่ยอมจากฉันน่ะ โอ้ขอโทษเชฟ เออเธอทำอะไรลงไป โอ้เบน เธอทำลายแป้งคุกกี้ของฉันน่ะ โอ้ย่าคิดว่าได้เวลาเอาคุกกี้ออกมาแล้วล่ะ อืม หอมจริงๆ ย่าอยากให้เพจลองมันแล้วล่ะ ย่าดูสีสวยมากเลย แต่ว่าเชฟคงโกรธผมแล้วล่ะ โอ้ดูเหมือนว่าคุณทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ เพจลองได้แล้ว เย้ เออ นี่มันคืออะไรกันเนี่ยสลามเหรอ เออดูไม่เหมือนคุกกี้เลย โอ้น่าขยะแขยง โอ้ไม่ได้เลยจริงๆ ฉันไม่กินมันเด็ดขาด มาลองหนูน้อยน่ารักกันดีกว่า ว้าว มันอร่อยมากเลย อ๋อ ฟันของฉัน มันคืออะไรเนี่ย แหวนของคุณย่าเหรอ โอ้นี่มันไม่ได้เลยจริงๆ แล้วเบลล่ะ มันดูไม่เหมือนคุกกี้เลย โอเคฉันจะลองดู อืมก็ไม่เลวนะ อร่อยด้วยซ้ำ ฉันอยากกินมากกว่านี้ เบนเธอชนะแล้ว จริงเหรอ เย้ ฮ่า ฉันชนะ และครั้งนี้ มาทำฮอทดอกกันเถอะ ฮ่าง่ายมากเลยแม้แต่เด็กก็ทำได้ ฉันจะเอาไส้กรอกไปทอดในกระทะ บนความร้อนสูงสุดเลย ได้เวลาพลิกแล้ว โอ้ มันไหม้อะ โอโอเคเพิ่มน้ำมันก็ได้ ตอนนี้มันจะไม่ไหม้แน่นอน ตอนนี้ก็ใส่ไส้กรอกอันใหม่ เอาไม่นะน้ำมันมันกระเด็นใส่ฉันเออคุณยายช่วยผมด้วยใจเย็นๆนะเบนใส่ฝาปิดแล้วทุกอย่างจะเรียบร้อย ฝาปิดใช่แล้วว้าวดีกว่าจริงๆด้วย จริงไหมย่าแนะนำสิ่งดีๆเสมอ เอิมแต่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ยเบนย่าคิดว่าไส้กรอกเธอกำลังไหม้นะควันเยอะมากเลย ทำไมกันเนี่ยเกิดอีกแล้วเหรอฉันใส่น้ำมันมากกว่านี้อีกเหรอเนี่ย โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะนี่มันไม่ช่วยเลยไฟเยอะกว่าเดิมอีก เบนเธอกำลังทำอะไรนะ โอ้เจ็บนะใช่แล้วเราต้องใช้น้ำดับไฟ เอ้ยมีไฟมากกว่าเดิมอีก และตอนนี้ก็ควันเยอะมากเลย เออแล้วไส้กรอกเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย โอ้ยังไงเราก็ต้องใช้มันอยู่ดี โอ้ใช่เราจะแก้ไขยังไงดีนะใช่แล้วซอสมะเขือเทศไง เรียบร้อย คุณย่าผมแก้ไขมันได้แล้วดูสิด้วยตัวเองนะ ใช่แล้วเบนเธอแก้ไขได้แล้วล่ะ ย่าใส่ผักสดๆย่าจะหั่นมะเขือเทศ ผักกาดสด อืมสวยงาม ย่าใส่ทั้งหมดลงในขนมปัง และแครอทแทนไส้กรอกด้วย นี่คือฮอทดอกที่ดีต่อสุขภาพละ อ๋อมันคือฮอทดอกจริงๆเหรอตอนนี้เครื่องย่างมืออาชีพของฉันได้ย่างไส้กรอกที่สมบูรณ์แบบในไม่กี่วิ พร้อมแล้ว ตอนนี้ฉันจะหั่นหอมแดงแล้วก็มะเขือเทศสดด้วย เออแล้วจะไม่มีแตงกวาดองได้ยังไงล่ะ ฉันจะหั่นตัวน้อยนี่เป็นชิ้นกลมๆ และจะใส่สลัดและผักบนขนมปังด้วยจากนั้นก็วางไส้กรอกที่สมบูรณ์แบบของฉัน มัสตาร์ดและก็ซอสมะเขือเทศจะเติมเต็มรสชาติของมันด้วยนะ และโรยหน้าด้วยมันฝรั่งทอดกรอบด้วยฮอทดอกจริงๆควรเป็นแบบนี้แหละ ฉันแน่ใจว่าเพจต้องชอบมันแน่ๆเย้ นี่คือฮอทดอกสำหรับฉัน อันนี้ดูน่าสงสัยจังเลย ฉันจะเริ่มจากมันแล้วกัน โอ้มีซอสมะเขือเทศ แล้วก็มีบางอย่างไม่ไหม้มันห่วยมาก อ๋อแล้วเรามีอะไรอีก อ๋อฉันจะลองดู แต่ไส้กรอกอยู่ไหนอะฮอทดอกที่ทำจากผักอย่างเดียวไม่เหมาะกับฉันแน่นอน แต่อันนี้ดูดีมาก และมันดูดีมากๆ มานี่เลย อร่อยจัง นี่แหละผู้ชนะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันชนะเหรอ ใครสงสัยล่ะ สงสัยจังเลยว่าเราต้องทำอาหารอะไรนะ หนูอยากกินเฟรนช์ฟราย มันฝรั่งงั้นเหรอ ได้เลยง่ายมาก มันฝรั่ง หมูมากย่าทำได้ มันฝรั่งงั้นเหรอ ง่ายมากเลย โอ้ โอ้ ออกสิ ออกเจ้ามันฝรั่งโง่ โอ้ย โอ้ยเจ็บจังเลย ถ้าเธอทำอีกนะ เดี๋ยวได้เห็นดีกัน ไม่ใช่ฉันนะ ย่าของเธอต่างหากล่ะ ใช่ใช่แล้ว อะไรล่ะ หลานล่ะ ตอนนี้ย่าจะทำทุกอย่างอย่างรวดเร็ว แบบนี้ น้ำมันเล็กน้อย ใส่ลงไปเลย และอย่าลืมกับเครื่องปรุงนะ เราต้องเพิ่มเครื่องปรุง ไม่พอแล้ว เออ งั้นก็ย่าจะเอามันฝรั่งไปอบแล้วกัน อ๋อมืออาชีพที่แท้จริงเท่านั้นจะรู้วิธีการทำมันฝรั่ง ดูสิ เยี่ยมมากเลย ชิ้นพอดีคำสวยงาม มันเนียบมาก แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนิดหน่อย หอมน่ากิน ตอนนี้ก็เอาไปทอดแล้วล่ะ เย้ เกือบเสร็จแล้ว มันหอมมากเลย เครื่องปิ้งขนมปังเร็วและมีประสิทธิภาพสูง เร็วเข้าใส่ไปเยอะ ตอนนี้เราก็แค่ต้องรอแล้วล่ะ และก็ เข้าเป้าเป็นเลยเย้ มันฝรั่งของฉันพร้อมแล้ว และย่าอยู่นี่ ย่ากลับมาแล้ว ตอนนี้ก็ใส่มันฝรั่งลงในจาน แล้วก็ดีมากเลยล่ะ โรยด้วยสมุนไพร อืมมันกลิ่นน่ากินมาก โอ้ดูคุณย่าสิ ดูสิว่าฉันมีมันฝรั่งจริงๆอยู่นี่ แล้วก็ปิดท้ายด้วยซอส เจสเลือกเลย ว้าวมันฝรั่งเต็มไปหมดเลย เริ่มจากอันนี้ละกัน อืมรูปร่างแปลกๆนะมาวัดกันดิ อ๋อน่าจะได้แหละกินได้ละมั้ง ว้าวอร่อยจังเลย ตอนนี้ก็ อันนี้แหละ อืม อร่อยมาก ฉันคิดว่าฉันจะกินมันอีกอันนะ อืมเยี่ยมเลย ตอนนี้ก็อันนี้โอ้สวยจังเลย อืมเป็นสีทองสวยงาม มาจิ้มกับซอสกันเถอะ โอ้นี่สีของอร่อย โอ้ นี่มันดีมากเลย อร่อยสุดๆเลยยกนิ้วให้ ฉันเลือกมันฝรั่งจานนี้ โอ้ดีมากเลย มันฝรั่งของฉันชนะแต่ก็นะฉันรู้อยู่แล้วอิจฉาไปเงียบๆนะพวกขี้แพ้ และตอนนี้ฉันอยากกินไข่ดาว
Okay.
ได้เลย
Ah.
โอ้ง่ายมาก เอาไม่นะเอาไม่มันแตกแล้วงั้นก็รีบเอาเปลือกออกให้หมดเลยกัน
Out.
อ๋อร้อน
Ew.
งั้นก็ช่างเถอะ มาปรุงกันดีกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ตอนนี้ก็เพิ่มเกลือนิดหน่อยโอ้ไม่นะ โชคไม่ดีเลยอะแบบนี้ โอ้ไม่ นี่มันฝันร้ายชัดๆมันไหม้แล้วโอ้ไม่นะหลบแล้วหลบแล้ว ปิดไว้แบบนี้ค่อยยังชั่ว เคทเธอต้องทำแบบใจเย็นๆนะตีไข่แล้วก็ใส่นม โอ้ใช่เลยเยี่ยมมาก โอ้แล้วก็หมุนโอ้เกิดอะไรขึ้นกับมือของย่าเนี่ย โอ้โอ้เดี๋ยวหนูช่วยเองอ้า อืม ย่าหายแล้วล่ะ ตอนนี้เราถึงไหนแล้วนะ มาใส่เกลือกันดีกว่า แล้วก็เทลงไปในกระทะ แบบนี้เลย ถือหน่อยนะหลาน ดูซิว่าเชฟชื่อดังของเรากำลังทำอะไรอยู่ ก่อนอื่นเราต้องเติมน้ำ
Nice.
เธอต้องใช้ถุงพลาสติกด้วย ตอกไข่ลงไป แบบนี้ แล้วเราก็เอามันไปหย่อนลงไปในน้ำ แล้วก็รอ โอ้สวยงามมาก โอ้ได้เวลาแล้วล่ะ ถึงเวลาเอาไข่ออกมาแล้ว ตักใส่จาน แล้วก็โรยด้วยเกลือ โอ้สวยงาม
Ooh la la.
วิเศษมาก เออส่วนย่าจะโรยด้วยผักชี แล้วก็เพิ่มมะเขือเทศด้วย ว้าว ดูน่ากินสุดๆเลย แล้วของเธอล่ะเป็นไงบ้างหลาน หนูเหรอ โอ้ลืมไปสนิทเลยอะ โอ้ไม่นะ นี่มันสยองสุดๆ ฝันร้ายชัดๆ นี่มันคืออะไรกันเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เราพร้อมแล้ว โอ้มาดูกันว่าเรามีอะไรบ้าง โอ้นี่คืออะไรเนี่ย ไม่น่ากินนะ โอ้ไม่เอาละฉันไม่ลอง แล้วอันนี้ล่ะ โอ้ โอ้ มันดูน่ากินจังเลย แต่ โอ้ย นี่มันไข่ไม่สุกฉันไม่ชอบ โอ้ไม่อะฉันไม่กิน แล้วเรามีอะไรที่นี่ อืม ดูน่ากินมาก แล้วก็กลิ่นหอมด้วย แล้วก็อร่อยจริงๆ จานนี้ ฉันเลือกจานนี้ ของย่าเหรอย่าจริงๆเหรอ เย้ย่าชนะ เออเออกระดูกหลังย่า โอ้ ฉันอยากได้มิลเชค มิลเชคงั้นเหรอ อะไรจะง่ายไปกว่ามิลเชค แก้วน่าเกลียดนั่นไม่เอาอะ นี่สิขนาดของเรา โอ้หมีฮาริโบ จะขาดมันไปได้ยังไง ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่ขนมโปรดเราด้วย แล้วก็โคลา อืม ฉันอยากลองด้วยตัวเองเลยนะเนี่ย
Wow.
ตอนนี้ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ใช่ สนุกมากเลย เทนม แล้วก็ช็อกโกแลตแท่ง อืม น่ากินจังเลย ดีมาก แล้วเราก็คนให้มันเข้ากัน แล้วก็มาชิมเลย โอ้ อร่อยมากเลย มาใส่มันในแก้วดีกว่า อ๋อ แล้วก็เพิ่มมัชเมลโล่ลงไปด้วย ฉันรู้ว่าเจสต้องชอบแน่ๆ แล้วก็ตกแต่งด้วยหลอดสวยๆ ดูสิ มันเจ๋งมาก อืม แต่ก็ไม่ใช่สำหรับฉัน ใส่ไซรัปลงไป ตอนนี้ก็ไอศครีม ใส่ลงไปเลยในเครื่องปั่น
Wow.
แล้วก็นูเทลล่าแสนอร่อย นม ปิดไว้ แล้วก็ปั่นเลย พร้อมแล้ว จากนั้นเราก็เทลงไปในแก้ว ตกแต่งด้วยโฟมรสวานิลลา แต่จะขาดโอริโอได้ยังไงล่ะ แล้วก็ช็อกโกแลตชิพด้วย แล้วก็ช็อกโกแลตบอล สมบูรณ์แบบ
Ooh la la.
โอ้ เป็นฉันก็อยากลองนั่นเนี่ย
Wow.
เราพร้อมแล้ว ว้าว ดูน่าอร่อยทั้งนั้นเลย อ๋อ มีอะไรแปลกๆด้วย มันคืออะไรอ่ะอู้แย่สุดๆเลย โอ้ น่ารักจังเลย แล้วก็มัชเมลโล่อร่อยจังเลย อืม โอ้ อร่อยจัง ว้าว มันสวยจังเลย แต่รสชาติก็ยอดเยี่ยมเหมือนหน้าตา โอ้ มันคือโอรีโอ อร่อยจัง ฉันให้มิลเชคแก้วนี้เป็นผู้ชนะ ใช่ ใช่ ฉันรู้อยู่แล้ว อมแล้วไง ย่าพยายามเต็มที่